ครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการถอดประกอบล้างนะครับ วิธีการใช้งานของตัวเครื่อง4 โถ 9 ลิตรนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถอดประกอบยังไง ตัวนี้วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ มีแค่สวิตช์แค่3ปุ่มนะครับ มีสวิตช์เปิดเครื่อง สวิตช์ตัว ใบพัดนะครับ แล้วก็มันมีใบพัดเป็นใบพัดคู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ใบพัดคู่ฝั่งซ้าย ต่อไปเป็นวิธีการถอดประกอบล้างนะครับ ตัวนี้ถอดประกอบง่ายมาก แค่อันดับแรกนะครับ เปิดฝาขึ้นมา นี่นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบพัด แค่สวมลงไปตรงๆครับ เดี๋ยวมันจะมีล็อกของมัน นี่นะฮะ เป็นแบบใบแบนๆ นี่นะครับ ส่วนตัวโถนี้แค่เราโยกๆครับ เราดึงขึ้น สามารถถอดออกมาล้างได้เลย นี่นะครับ นี่แค่นี้เอง ตัวข้างใต้นะครับ มันจะมียางอยู่อีกหนึ่งชุด ในการทำหน้าที่ไม่ให้น้ำไหลออกมาจากตัว โถนะครับ โอเค ตัวนี้เราสามารถล้างทำความสะอาดได้หมดเลย ตัวนี้นะครับสามารถใช้ผ้าทำความสะอาดเช็ดได้ หรือจะใส่น้ำเข้าไปในโถแล้วก็ล้างได้เหมือนกัน แต่ข้อควรระวังคือ อย่าให้น้ำมันเข้าบนปลายนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันจะต่อเข้ากับตัวมอเตอร์โดยตรง ข้อควรระวังมีแค่นี้นะครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเช็ดแห้งเสร็จแล้ว สวมตัวนี้เข้าไปตรงๆครับ นี่นะครับ มันจะมียางอยู่ สามารถถอดออกมาล้างได้เหมือนกัน สวมเข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ โยกมันนิดนึง โอเค เข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นอันดับต่อไปใส่ใบพัดครับ ดูตรงนี้นะครับ สวมลงไปเลยครับ แล้วลองหมุนนิดนึงให้มันลงแก๊ก แล้วจะขยับไม่ได้ ถือว่าลงล็อกแล้วนะครับ จากนั้นใส่ฝาปิด ปิดด้านบนได้เลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองถอดตัวกดให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับผมวิธีการถอดตัวนี้นะครับ เราจะเห็นตัวหมุนตัวด้านล่างนะครับ ให้เรากดเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราผมแกะ นี่นะครับ ให้เราหมุนตัวด้านล่างก่อนนะครับ ให้เราหมุนด้านล่างนะครับ จนหลุดตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อก แล้วค่อยๆปล่อยออกมา ดึงตัวสลักตรงนี้ออกมานะครับ หรือยกตัวอันนี้ขึ้นก็ได้ ตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านบน แล้วก็กดออกมาได้เลย มันจะมีสปริงออกมาอันหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีสปริงอันนึง ตัวนี้ก็คือล้างทำความสะอาดถอดได้หมด แต่ข้อควรระวังคือระวังมันหาย เพราะมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็ก วิธีการใส่เข้าไปคืนนะครับ วิธีการใส่เข้าไปคืน เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้มันจะมียางก่อน ส่วนมากเวลาลูกค้าที่ใส่เข้าไปอ่ะ ต้องดูยางตัวนี้นะครับ ระวังยางหาย หรือว่าถ้าน้ำมันหยดมันขึ้นอยู่กับยางตัวนี้เลย โอเค อันดับแรกใส่เข้าไปคืนนะครับ จากนั้น ตัวนี้มันจะมีประมาณ3ล็อกที่เอาไว้ล็อกกับสปริง ดันมันเข้าไปตรงๆเลยครับ เห็นไหมครับ จากนั้น กดมันนิดนึง โอเค แล้วก็เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้หมุนล็อกได้เลย แค่นี้อยู่ครับลอง test กด เนี่ยครับแบบนี้ถือว่าใช้งานได้ ของทางร้านเรานะครับมี2รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปริงหรือว่าเป็นลูกตุ้มนะครับ